พี่สิงโตคะเพลง
ครับผม
ล่าสุดที่ปล่อยมาประสบความสำเร็จมากเลยค่ะพี่
โอ้โห มหัศจรรย์มากเลยต้องขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยกันเมตตา support เรา
ค่ะ
จนเพลงได้ตอนนี้104 ล้าน
104 ล้าน
เยอะมากเลยเยอะมากเลย ไม่เคยมีเพลง100 ล้านเป็นของตัวเองเลย
ค่ะ
ทำงานมา10 กว่าปีเนี่ยเพิ่งมีก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลยครับผมครับ
แสดงว่าตอนที่ทำเราคาดหวังอะไรคะตอนที่ทำตอนนั้นเราให้ทำเพลงเนี่ยจุดประสงค์ตอนนั้น
ไม่คาดเลยคาด ตอนนั้นคาดว่าแสนวิว
อ่า
<laughs> ตอนนั้นจะเอาลงช่อง YouTube ตอนนั้นทำ
ค่ะ
YouTube แล้วก็เรายังจัดรายการไม่เก่งอ่ะ ตอนนี้ก็ยังฝึกอยู่นะ ก็เลยแบบ เออเราทำอะไรดีกำลังทำช่องไง
ค่ะ
ก็เลยงั้นเอาที่เราถนัดแล้วกัน ก็เลยเอาเพลงที่เราแต่งไว้ในอัลบั้มอ่ะ
ค่ะ
แต่งไว้แล้วก็ไม่คิดจะปล่อยด้วย เพราะมันเป็นภาษาอีสานกลัวว่าเพื่อนๆภาคอื่นเขาจะฟังไม่ออก
อ่า
แต่เราก็เออไม่เป็นไรหรอกก็ปล่อยไม่มีอะไรคอนเทนต์ในช่องเลี้ยงๆไปได้สักแสนวิว
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยเพลงอื่นหรือทำอย่างอื่น
อ่า
ปรากฏว่าโอ้ไม่มันเกินคาดมากเลยไปถึงขนาดนั้นก็เกินคาดยิ่งกว่าเกินครับ
ค่ะ อืม
ขอแสนนะขอแสนอันนี้100 กว่า
อ่า
เออเยอะมากเลย
แล้วพอมัน100ปุ๊บเราคาดหวังให้มันไปสองไหมคะพี่ทีนี้
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ใช่เราได้คืบแล้ว
<laughs> ไม่เอาสอง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอแล้วแค่นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่แบบโอ้โหให้มาตั้ง101ตอนแรกก็ตอน10นี่ก็ใจสั่นแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
10ก็โอ้โห ไม่น่าเป็นไปได้มา50นี่แบบ
ค่ะ
พอแล้วมหัศจรรย์อันนี้มา100ก็เกินคาดมากนะครับพอแล้วครับให้เพื่อนๆก็พักบ้างให้เพื่อนๆเขาได้ฟังเพลงอื่นบ้าง
อ๋อให้ฟังเพลงอื่นบ้าง
ใช่ใช่สงสารเพื่อนๆเขาเพราะตอนนี้เขาแกะไม่ออกอะ
แต่ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น Song of the Year จริงๆนะคะพี่
โอ้โหต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับใช่
อย่างนี้อันนี้คือเพลงหนึ่งในอัลบั้มที่เตรียมไว้ใช่ไหม
ใช่แต่ก็เดี๋ยววันที่18จะมีอีกเพลงหนึ่ง
อ่าเตรียมปล่อยอีก
ใช่ก็ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆเขาทายชื่อเพลงในเพจอยู่
อ่า
20,000 กว่าคอมเมนต์นั้นไม่ถูกเลยตอนนี้
ไม่ถูกเลย
ไม่ถูกเลยสงสัยต้องอัดฉีดแล้วต้องอัดฉีด ถึงจะตอบถูก
ค่ะ แล้วยังไงคะแนวเพลงอะไรยังไงที่ปล่อยออกมาจะมาแบบ
โอ้บอกไม่ได้ถ้าบอกก็ทายถูกบอกทายถูกผิดกฎผิดกฎเพื่อนใน Facebook ผมก็ทายกันอยู่เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยววันที่18เดี๋ยววันนี้ใบให้อีกคำหนึ่งใบให้อีกคำหนึ่ง13เฉลยอ่ะ
อ๋อ13เฉลย
13เฉลย18ให้ฟังเพลงเลย
ค่ะ
ใช่
ถ้าทายถูกได้อะไรพี่
ไม่ได้อะไร ได้ทาย
ได้ทายได้ร่วมสนุกด้วยกัน
นี่ขนาดได้ทายนะเออเขาก็มากันเต็มมากเลย
ค่ะ
ตอนแรกก็อยากแจกรางวัลแหละแต่แบบว่า เดี๋ยวผิดกติกาเพราะบางทีมีบางคนมีทีมงานไง
ค่ะ
ทีมงานก็ให้เพื่อนให้ญาติไปเล่น <laughs> อะไรเงี้ยผิดกฎไงก็เลยแบบอ่ะให้ทายได้ทายดีกว่า
ค่ะ
ครับ
พี่สิงโตบอกว่าพอตอนนี้ทำเพลงแล้วแทบไม่คาดหวังอะไรแล้วแล้วอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้เราทำเพลงเราทำเพื่อแบบสนองอะไรมั่งอะพี่ตอนเนี้ย
ครับ เออ ก็สนองวิชาชีพแล้วเนี่ยนะครับ
<laughs> นี่แหละ
ใช่ทำมาหากินนะครับทำมาหากินก็คือแหมเราก็แต่งเพลงออกมาสร้างผลงานออกมาแล้วก็
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นงานเรานะเราก็ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตได้ไปเล่นอะไรมันเป็นอาชีพไปแล้วตอนนี้มันเป็นอาชีพเมื่อก่อนก็เป็นความฝัน
อืม
ตอนนี้เป็นอาชีพแล้วเหมือนอาชีพอาชีพหนึ่ง
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเพลงเนี่ยเราจะไปคาดหวังให้มันร้อยให้มันจะต้องอย่างนั้นตลอดมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ค่ะ
จริงๆเอาแค่แบบ มีเพลงออกมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆเขาได้ฟังเพลงอะไรใหม่ๆเรา
อืม
แล้วก็ว่างๆก็ไปเจอกันคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนเป็นอาชีพเราอาชีพหนึ่งก็คาดหวังแค่นี้แหละครับคาดหวังได้ทำงาน ที่ตัวเองรักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแค่นี้เองแค่นี้เองคาดหวังแค่นี้ใช่
แล้วมีเคล็ดลับไหมคะในการแต่งเพลงเพราะว่าอ่ะออกเพลงอาจจะมาไม่บ่อยแต่ว่าแบบพอมาปุ๊บก็คือแบบปังทุกเพลงเลย
อ๋อแสดงว่าไม่เคยฟังที่เพลงไม่มาสิไม่มาเยอะเลย
ใช่ <chuckles>
ไม่มาเยอะเลย
ฟังคือมันพอดังก็คือดังแบบทะลุเลยอะไรอย่างงี้ไง
ดับทะลุก็มีนะดับทะลุลงไปข้างล่างก็มีใช่ใช่มีหลายรูปแบบก็ไม่มีเคล็ดลับหรอกครับก็มีแค่แบบว่า
ก็มีใช่ไหมคะอา
ก็ทำมันไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำมันไปเรื่อยๆเราก็ไม่หยุดทำมันอ่ะ
ค่ะ
มันก็ได้ทำพอได้ทำเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นอาชีพเรา
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกคืออาชีพผมโชคดีมากเลย ได้ร้องเพลงได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก
ค่ะ
ได้ร้องเพลงแล้วก็ได้สตังค์มาซื้อข้าวซื้อโจ๊กซื้ออะไรให้ลูกกิน นี่มันพอแล้วมันพอแล้วส่วนว่าเพลงมันจะไปดังมากดังน้อยแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของ โลกหน้า <laughs> โลกอนาคตที่เราไม่สามารถบอกได้
อา
ตอนนี้ก็ทำได้ประมาณนี้ใช่
ตอนนี้ได้ไปทัวร์อะไรบ้างหรือยัง
ไปก็มีเริ่มมีไปเล่นบางที่แล้วก็โอ้สนุกมากเลย
มีได้ไปแล้วเนาะ คิวงานเต็มไหมคะได้ข่าว
ก็เต็มเหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยทำทั้งงานร้องเพลง
เยอะ ค่ะ
และงานแสดง
ค่ะ
เพราะว่า เป็นคนคือไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นนักร้องนะรู้สึกอยากเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ให้ความบันเทิงอ่ะ
ค่ะ อา
ผู้ให้ความบันเทิงอ่ะอะไรก็ได้ที่ทำให้เพื่อนๆเราดูแล้วเขามีความสุขอ่ะ
ค่ะ
เล่นตลกแล้วก็ชอบนะเล่นใน TikTok อะไรเงี้ย ร้องเพลงเราก็ชอบร้องเหมือนก็ไม่ใช่นักร้องเหมือนเราให้ความบันเทิงอ่ะแสดงหนังแล้วก็แสดงอะไรเงี้ยก็มีไปเล่นละครเล่นอะไร
ค่ะ ค่ะ
บางคนไม่รู้ว่าเล่นละคร
อืม
เพราะว่าไอ้ละครที่เล่นมันไม่ดัง เขา <laughs> ก็เลยนึกว่าเฮ้ย รับเล่นด้วยเหรออย่างเนี้ยเรื่องนี้ก็ได้โอกาสจากพี่มิวเขาก็ให้มาเล่นตอนแรกเขายังไม่รู้นะผมไปเล่นคอนเสิร์ตแต่เขามา
อา
เขาบอกรับเล่นซีรีส์ไหมอยากได้เนี่ย character เนี่ยตัวแบบตัวค้ำๆเนี่ยอยู่ตามเกาะเนี่ย
ค่ะ
พี่สิงโตเหมาะเลยค้ำๆตามเกาะแต่ไม่รู้รับเล่นหรือเปล่าบอกผมรับหมดเลย
ค่ะ
ลูกผมต้องกินโจ๊ก <laughs> มาช่วยเขาก็เดี๋ยวช่วย ให้ผมมาเล่นอะไรเงี้ยผมก็ดีใจมากเลยก็เนี่ยแหละครับก็ งานถามว่าคิวงานเยอะไหมมันก็จะแน่นเพราะว่าคอนเสิร์ตก็จะมีด้วย
ค่ะ
แสดงก็จะมีด้วยก็จะมีทุกๆวันนะครับ
ค่ะตอนนี้30วันคือแน่นเปรี๊ยะทุกวันในเดือนเลยเหรอคะ
จริงๆก็ด้วยความที่เราไม่รู้สึกว่ามันเป็นงานอ่ะ
อา
เราก็เลยใส่ไปหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็ให้มันเต็มมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำงานหนักอะไรเพราะว่าเราสนุกอ่ะ
ค่ะ
3 วันร้องเพลง2 วันถ่ายหนัง อะไรเงี้ย อีกวันหนึ่งก็ถ่ายรายการอีกวันหนึ่งก็ไปร้องเพลงอีกวันเลี้ยงลูกก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นงานอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้สึกว่าแน่นแต่ว่าก็ทุกวันทำทุกวัน
มีอะไรอยากทำอีกไหมคะเพราะตอนนี้ โหหลายอย่างเหลือเกินมีอะไรอยากทำอีกไหมคะ
มีอะไรอยากทำอีกไหมตอนนี้ต้องถามว่า มีอะไรที่อยากจะหยุดทำ <laughs> ก่อนไหม <laughs> ก็ จริงๆก็ตอนนี้นะมันก็ยังนึกไม่ออกแต่ว่าก็คงจะอยู่ในเนี่ยวงการบันเทิงเราชอบอ่ะชอบทำเห็นชอบเห็นพี่หัวเราะเงี้ย มีความสุขอ่ะ พูดอะไรตลกตลกไปแล้วพี่ก็ขำไม่สนุกร้องเพลงเพราะๆแล้วพี่อิน เนี่ยมันสนุกเราอ่ะเล่นหนังแล้วก็ คนดูเขาชอบเขาตลกเขาแบบเฮ้ยฉากนี้ตลกอันเนี้ยมีความสุขมากเลยไม่รู้สงสัยอาจจะเกิดมาเพราะสิ่งเนี้ยถึงแบบทำให้ชาวบ้านเขามีความสุขอะไรเงี้ย
โอเค
อะไร
โพสต์ว่าแบบถ้าผมดังผมจะไม่หนีอันนี้
ใช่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 โอ้โห
เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่า คือชวนเล่นซีรีส์นี่เราก็ดีใจเบอร์หนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
ได้เล่นกับพี่มิวนี่ก็แบบโอ้โห คือ ตอนไปเล่นคอนเสิร์ตกับพี่มิวอะ
ค่ะ
แล้วก็มีรูปแกใช่ไหม
ค่ะ
ผมโพสต์รูปลงแฟนคลับมาเต็มเลย เป็นบุญเป็นศรีแก่ IG ผมมากเลยเพราะว่า IG ผมเนี่ยต้องบอกแห้งแล้ง แห้งแล้งมากนานๆจะมีขาจร แวะเวียนเข้ามาคอมเมนต์สักหนึ่งคอมเมนต์ ตอนนี้โอ้โหคอมเมนต์มาเต็มเลยคอมเมนต์มาเต็มเลยแบบดีใจมากได้ร่วมงานกับพี่มิวแล้วก็พอได้ร่วมงานกับพี่มิวแฟนๆเขาก็น่ารักมากเลยเขาก็มา support เราด้วยนะมาแบบเฮ้ยตั้งใจเล่นสู้ๆนะเนี่ยได้ร่วมงานพี่มิวอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมาแบบเหมือนเราก็เหมือนเป็นเพื่อนพี่มิวอีกทีหนึ่งเขาก็ใครที่อยู่รอบข้างพี่มิวเขาก็เอ็นดูหมดอ่ะ
ค่ะ
ด้อมเขานะใครที่อยู่รอบข้างเขาอ่ะ ผมก็เลย รู้สึกแบบเฮ้ยดีใจมากที่พี่เขาชวนไม่พอเขาก็บอกอีกว่าเขาเล่นใหญ่มากเลยเขาเอาผู้กำกับแบบ Star Wars เราก็เคยดูบ้างดูบ้างไม่ดูบ้าง <laughs> Star Wars ปกติเราดูนางนาค <laughs> เราดูหนังเอาจริงดูบ้านผีปอบดูอะไรเงี้ยเขาก็ถามเขาก็บอกนี่สิงโตเป็นแฟน Star Wars เราก็อย่าถามชื่อตอนนะ แต่บ้านผีปอบ8นี่รู้ลงโอ่งกี่โอ่งอะไรเงี้ยรู้ทีนี้ ก็ยิ่งไปเบอร์ใหญ่อีกแบบโอ้โหผู้กำกับก็เมืองนอกคืองานก็คุณภาพมากเลยก็เลยที่ไปโพสต์บอก <coughs> บอกว่า ดีใจมากจริงๆเลยแล้วก็แบบ เราจะดังแล้วอ่ะเพราะว่า โอ้โหแฟนคลับเขาเยอะมากเลยอ่ะเยอะจนแบบ เยอะมากอ่ะเราดังแน่ๆจริงเราไปโผล่เขา3 วิหนังเขานะเราก็ดังแล้วอ่ะก็เลยแบบต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าถ้าดังแล้วจะไม่หยิ่ง กลัวตัวเองหยิ่งเหมือนกัน ใช่
ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่สำหรับความดังที่จะเข้ามาหาเรา
โอ้ไหว้พระ ไหว้พระอย่าลืมตัวอย่าลืมตัวอะไรเงี้ย ใช่
ตอบไลน์พี่โจ๊กอยู่ใช่ไหมคะทุกวัน
ตอบอยู่ ล่าสุดเพิ่งไปอัดเพลงด้วยกันมาเดี๋ยวก็จะมีเพลงมีอะไรด้วยกันใช่
ค่ะ ไม่พี่ถึงว่าความน่ารักของมิวเป็นยังไง จะร่วมงานกัน
โอ้เขา ผมไปเล่นคอนเสิร์ตกับเขามาผมรู้สึกว่า เนี่ยผมว่าไม่ต้องให้ผมเล่าหรอก
เสียง
แฟนเพลงเขาอะถ้าเอาตรงๆนะ สมมติไม่พี่มิวเป็นใครก็ได้ เป็นคนเกลงเกเรมาก็คงไม่มีใครรักอะเนาะก็คงไม่มีใครชอบเขาอะถ้าเขาแบบนู่นแต่นี่เขา ผมก็เพิ่งรู้จักเขาตอนที่ไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย แล้วก็เขาก็น่ารักมากเลยชวนผมมาเล่นอันนี้อีกเหมือนแบบอันนี้คือความน่ารักเขาแหละแบบ คงรู้ว่าเราไม่มีงาน <laughs> เลย ให้งานเรา
เขาอยากร่วมงานเขาอยากร่วมงาน
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ ก็เนี่ยเขาน่ารักมากเลยแล้วก็งานมาให้เรานะ ก็ไม่แปลกเลยที่ด้อมเขาจะเยอะขนาดเนี้ย เยอะมากจริงเมื่อกี้เดินไปแบบเดินไปดูฟู้ดทรัค โอ้โหมันเยอะขนาดเนี้ยนึกในใจเอาอะไรไปฝากลูกดีวะเนี่ยทำถือยังไงไม่น่าเกลียดเนาะอะไรเงี้ย ไปรอบแรกโอ้โหเล็งไว้แล้วประมาณ10 กว่าล้านเอามาแน่นอนเลยมีอีกซอยหนึ่ง โอ้โห2 ซอยนะนี่คือคนที่รักเขาเพราะผมว่าความน่ารักเขาเนี่ย มันอยู่ที่เนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรปรากฏการณ์ไปแล้วไม่ต้องพูดถึงหรอกมันเป็นปรากฏการณ์ไปแล้วว่าคนรักเขาเยอะมากจริงเราไม่รู้นะว่าชาติหนึ่งจะมีใครมารักเราได้เยอะขนาดนี้นะสำหรับเรานะ แต่ว่าถ้าคนเกลียดของผมเบอร์นี้เยอะน่าจะประมาณนี้อยู่ใช่
โอเคงั้นก็ยินดีเนาะที่ได้มาร่วมงานกัน
โอ้ดีใจมากดีใจมากต้องขอบคุณพี่มิวแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเลยที่ เล็งเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราอะไรเงี้ยแล้วก็ได้บทดีด้วยนะ ผมดีใจมากเลยเป็นบุญผมมากเลยเป็นบทแบบ บทดีอะบทที่แบบผมชอบด้วย รอติดตามชมเลยครับขอบคุณมากครับพี่ๆครับ
ขอบคุณค่ะ